โอเคครับทุกคนวันนี้จะมาทำ combo กันนะครับ คอมโบฮิบาริกับโกคุโดมุคุโร่ร่างอนาคตนะครับ ผมเพิ่งคิดออก เดี๋ยวเราจะมา ลงแล้วก็ลองให้ดูกันเลยครับว่าเป็น combo อะไร คอมโบนี้มันจะทำให้ damage ของฮิบาริมันแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฮิบาริเนี่ยมันแรงมากๆเลยครับ โหมดนี้มันทำให้ถึกขึ้น สาม เท่านะครับ ทำให้เป็นเหยื่อทดลองที่ดีเลยครับ แต่ถ้าเป็นโหมดปกติก็คือเนื้อเน้นๆครับ โอเคครับ กดจับคู่นานมากเลย โอเคเจอแล้วครับ ใช้รูปฮิบาริเป็นโปรไฟล์ซะด้วย โกคุเดระสี่ดาวนะครับ ร่างอนาคต เป็นเหยื่อที่ดีแก่การทดลองเลยครับ สี่ดาว เราเคยเจอคนนี้แล้วหรือเปล่า ผมคุ้นชื่อบ้างเลยครับ ไอ้คราวก่อนก็คุ้นชื่อแต่ก็ไม่ใช่นะครับ แต่คราวนี้ผมคุ้นมากเลย คุ้นตัวละครด้วยไม่ใช่แค่คุ้นชื่อ ครับ มาครับ ยังไม่ติดบีบัฟนะครับ มันก็ยังไม่ติดบีบัฟนะครับ ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้ติดบีบัฟ แต่ผมไปเล่นมั่วซั่วมา แล้วมันก็ติดบีบัฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมว่าไม่น่า ไม่น่าใช่จากตัว ของฮิบารินะครับ นี่ครับติดบีบัฟแล้ว ครับด้านบนครับ มันจะบวก damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นของเซตการ์ดนะครับ น่าจะเป็นของเซตการ์ดที่ผมใส่ให้โกคุโดบุคุโร่นะครับ เปลี่ยนครับ ใส่นะครับ แค่ตอนที่ยังไม่เพิ่ม damage ก็แรงขนาดนี้แล้วนะครับ ถ้าเพิ่ม damage น่าจะตายเลยครับ เมื่อกี้ โอ้โห ทำไมตัวเขามีซีซีเยอะจังครับเนี่ย โอ้โห ซีซีโคตรเยอะเลยครับ ติด debuff เร็วๆครับ ติด debuff เร็วๆตัวผมมันจะได้เฉิดฉาย อะไรเนี่ย เพิ่ม damage ครับ อันนี้เป็นเพิ่ม damage ตัวเอง โอเคครับ ติด debuff แล้วครับ ไปเลยครับ โอ้โห แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยครับ โคตรแรงครับ ถ้าเอามา combo คู่กัน เดี๋ยวผมต้องไปดูประวัติการเล่นของผมก่อนว่าผมเคยเจอคนนี้หรือยัง นี่ครับ ดูเหมือนว่าไม่ใช่นะครับ เป็นแค่คนใช้โกโคเดระสี่ดาวเหมือนกันนะครับ สำหรับเซตการ์ดที่ผมใส่ให้มุคุโร่ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายต่อเนื่องสี่ครั้งเป้าหมายจะได้รับสถานะบาดเจ็บต่อเนื่องสามสิบวินาที จะถูก damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าโจมตีโดนสี่ครั้งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นโจมตีโดนปกติหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งกันนะครับ สำหรับมุคุโร่ของผมตอนนี้ก็ เกือบจะสามหมื่นแล้วครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่เจอคู่ต่อสู้กันแล้วนะครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราเจอคู่ต่อสู้แล้วครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นคนไทยซะด้วยนะครับ เซนโงคุคุงนะครับ เขาปั้นเบเฟกอร์ถึงสี่ดาวแล้วครับ ไม่รู้ว่ามุคุโร่เขาจะเอามา combo เหมือนผมหรือเปล่า ทีมคล้ายๆผมเลยนะครับ แค่เปลี่ยนจากเบเฟกอร์ เป็นฮิวาริ มูคุโร่เขาค่าบล็อกสูงกว่าผมครับ อืมแรงมากครับ อืมผมจะตะวีหรือเปล่าเนี่ยครับ มันแรงมาก อืมผมไม่มีโอกาสได้หลบเลยครับ ดูบอกว่าผมจะเป็นฝ่ายโดนดูดเองนะครับ ดีครับ ติดบีบ้าครับ แตกไหมครับ โอ้โห ไม่แตกครับ โอ้สวยแล้วครับ ไม่แตก ไปครับ สวยครับ ติดบีบับ เอาแล้วผมพุ่งไปหาอันตีเขาทำไมวะเนี่ย โอ้โห ดูเหมือนคราวนี้ศึกดุเดือดเลยครับ มันดุเดือดเลือดพล่านครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอานะ อย่าเพิ่งตาย มาครับ ติดบีบับครับ แต่คือนะเขาอึดมากครับ แต่ก็ครึ่งหลอดไปชิวๆนะครับ อันตีไปครับ ข้อบล็อกสูงมันก็จะได้เปรียบอย่างนี้แหละครับ แช่แข็ง เอ้า แล้วเขาอันตีใส่อะไรครับเนี่ย เอาแล้วผมอุ้ยอะไรของผมวะเนี่ย ผมนี่เดาใจตนเองยากจริงๆครับ เบฟเฟก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปที่บาลีครับ ยังเปลี่ยนทันไหมตอนนี้ โหตอนนี้ผมมีโอกาสแพ้สูงมากครับ ครับตอนนี้ ตอนนี้ครับปิง เอาปิง โอ้โห เมื่อกี้ปิงมากครับ ถ้าปิงผมกดน้ำแข็งแล้วมันตายไปแล้วครับ โอ้โห ผมเกลียดเน็ตตัวเอง เดี๋ยวต้องเจอกันอีกสักตานะครับ ไอคนชื่อเซนโกคุคุงเนี่ย มันยอมไม่ได้ครับ ศักดิ์ศรีมันคุ้ม ศักดิ์ศรีมันค้ำคอครับ มาเจอกันใหม่เลยครับ อยากเจอคนเมื่อกี้จริงๆนะครับ มาครับได้เจอคนเดิมครับ โชคชะตาเข้าข้างเรานะครับได้เวลาแก้แค้นแล้วครับ แสบมากเลยครับ มันแสบมากเลยครับไอคนนี้เนี่ย มันทำให้เน็ตผมปิงหรือเน็ตผมมันแย่เองก็ไม่รู้ แล้วมันปิงช่วงสำคัญด้วยนะครับ ช่วงอื่นแม่งไม่ปิงมาปิงช่วงนี้ ดีจริงๆครับ ผมเพิ่งสังเกตนะคือเขาน้อยกว่าผม หนึ่งสองสามสี่โอเคครับครบ ครบสแต็กครับ ตายไปครับ เออไม่ตายครับ ไม่ตายครับบุญแล้วครับ โอ้โหบีบัฟไม่ติดนะครับ หนีไปก่อนครับหนีไปฝั่งตรงข้ามนะครับโอ้โหปิงมากเลยครับจังหวะนี้ โอ้ผมไม่ flicker ด้วยสิครับโอ้โหงานเข้าครับ โอ้ แต่ดูเหมือนอีกฝั่งเขาจะทำอะไรไม่รู้ครับ เขาต้นไม้กินคนใส่ผมนะครับ โอ้ดูเหมือนว่าโกคุโรมุคุโรผมน่าจะไปแล้วครับ ขึ้นสวรรค์เลย น้ำแข็งไปก่อนนะครับ ซาวดะสู้กับซาวดะนะครับ โหก็ตึงมากเลยครับคนนี้ครับตึงมาก อันติไปครับโอ้โหแล้วอันติใส่ตัวแท้งเขาด้วยครับ โอ้โหเขาช่างเปลี่ยนตัวได้เหมาะเจาะจริงๆครับ ผมว่าคงไม่ตายหรอกครับ ผมเชื่อมั่น เอ้ย แม่งเปลี่ยนตัวเวลานี้อีกแล้วครับผมเกลียดจริงๆเลยพวกนี้เนี่ย เออผมก็เปลี่ยนตัวมาเหมือนกันครับ มาครับ ตัวแทงเวทตัวแทงนะครับ ใครมันจะแทงเก่งกว่ากันนะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะตุยนะครับ เพราะดูจากเลือดแล้วผมไม่น่าจะชนะตัวแทงเขา แต่ก็ลดเลือดตัวแทงเขาให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ เปเฟกกองเขานะครับ มันต้องตายแล้วครับ ถ้าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วครับ โอ้โห ตาซ้ายกระตุกรัวๆเลยครับผม โอ้โห เหมือนเดิมเลยครับ บุคุโร่เลือดเหมือนเดิมเลย แล้วผมก็แพ้ไปนะครับ โอ้โห จะมาทำคลิปชิวๆแต่ก็แพ้ไปครับ โอ้โห แต่เขาก็เก่งจริงๆนะครับ โอ้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เล่นสามตาชนะหนึ่งแพ้สองนะครับ แล้วพอให้คนเดิมด้วยครับ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ของผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย